สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องกอยบ้านนา Channel ค่ะมื้อนี้มีโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อสาลีเนาะค่ะท่านผู้ชมกอยบ้านนานี่ก็ได้ยินว่าพ่อสาลีนี่เพิ่นฝันเห็นอีแร้งค่ะกะบ่รอช้าค่ะท่านผู้ชมก็มาหาเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเห็นอีแร้งมาลักกินไก่ค่ะลักกินไก่น้อยเนาะค่ะเนาะเรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดพ่อสาลีนี่เพิ่นสิได้เลขตัวใดมาให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเฮากะ ไปติดตามรับชมรับฟังกับพ่อสาลีพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะตอนนี้กอยบ้านนาก็มาฮอดแถวทุ่งนาค่ะแถวทุ่งนาแถวบ้านพ่อสาลีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราก็ไปรับชมรับฟังพร้อมกันค่ะงวดนี้ก็เป็นงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังตัวเลขพ่อสาลีพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณปอสลีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อสาลีสวัสดีค่ะ
เนาะครับท่านผู้ชมโอ้หลานกับหวัดดีนั่งคุยกันโอ้เก่งเลย สวัสดีครับน้องคอปเตอร์
ปากจะปาก
อันนี้น้องหยังครับคุณพ่อนี่
น้องบูม
น้องบูมครับท่านผู้ชมเนาะหลานชม
นี่นะโอ้
อันคุณพ่อสาลีครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับฝันว่าจังไดก่อนเนาะครับ
ฝันคืนแรกมันเป็นฝันติดต่อกันสองคืนนั้นลักษณะเดียวกันนะ
ครับ
ฝันคืนแรกน่ะคือจังฝันไปเห็นลกไก่
เห็นลูกไก่
เออลกไก่น่ะไก่นั่นมันมีอยู่สามตัว
อืม
ไก่มันมีสามตัวแต่บ่นอนอยู่โลกมัน
อืม
ไปนอนในงาใหม่จังซี่เอองาใหม่จังซี่เฮ้อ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 งาใหม่เขาท่วมหัวนี่แต่ว่าไก่มันเป็นหยังมันนอนเฮี้ยงกันสามตัวอยู่มันจังบ่ลงก็เลยเอาไม้ไปทางเบิงปรากฏว่าเอาไม้ทางเบิงบ้านนี่พ่อใหญ่แล้วว่าห่วยมันบ่ลงนะเว้ยว่ามันย่านแห้งว่ะย่านเอวลุงย่านแห้งมันบ่ลงมาดอกมันหลีมันดักอยู่หั่นล่ะว่า
ครับ ครับ ครับ
พ่อใหญ่ก็เลยว่าก็เลยลงมาลงมาแต่เจ้าของมันมีเด็กน้อยผู้หนึ่งน้อยๆซ้ำทีนี่เลย
ครับ
มันได้แสมันได้ขอนมันจะตีพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็เลยเข้าไปโลกไก่มัน
ครับ
ก็ไปเห็นแต่ห้างไก่หันบ่มีไข่
ครับ
ห้างไก่สามห้าง
ครับ
ก็หังบ่มีไข่พ่อห้างก็เลยก็คือเมื่อถึงก็เลยว่าปะเป็นหยังฝันแนวนี้จะฝันเกี่ยวกับเลขโอ้พ่อใหญ่จะได้เนาะ
ครับ
มาขึ้นรุ่นอีกฝันแบบเดียวเก่ากัน
ครับ
ฝันเกี่ยวกับไก่กับห้างไก่แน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 ่
ครับครับครับร้านปะไยครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
กับห้างไก่บะ
เอาเข้ามาบ้านให้ไกล
ก็ว่ามีผู้เฒ่าผู้หนึ่งมา เพิ่นว่าสิเอาอันมาจ้างไปไถนาให้เพิ่น
ครับ
มาจ้างไปไถนาหน้าน่ะเจ้าไถสามเทื่อได้เพิ่นว่าซั่น
หน้าไทยสามเทือ
เออไถนาให้สามเทื่อ
ครับ
แต่ว่าให้ไถสามเทื่อเพิ่นว่าแต่ว่าไถสามเทื่อจะได้สิไถดูแท้พ่อใหญ่
ครับ
ออกออกไถดูตีมันเพิ่นว่าอยากให้ไถจักสั่นเพิ่นว่าซั่น
ครับ
ก็เลยว่ามาบางก็เลยว่าเห็นลูกเขย
ครับ
ผัวอยู่อ๋อนี่เพิ่นมาจากกรุงเทพว่าเพิ่นจะมาหมางเอาเฮือนเพิ่น
ครับ
เพิ่นมาขอเฮือน
ครับ
เพิ่นมาขอเฮือนว่าห่วยมึงสิมางเอาไปมึงก็มางเอาเพราะว่าแต่ว่ากูบ่ให้ดินเพราะว่าซั่น
ครับ
ก็เลยมาสะดุ้งหูเมื่อขึ้นอ้าวมันเป็นจังไดเนาะมันสิมาหมางเอาอีหลีบ่เฮือนมาน้องนี้ใกล้ๆป่าติล่ะห่วย
ครับครับบ่เป็นหยังครับคุณ
บ้านนี่ก็เลย
พ่อสาลี
หูเมื่อขึ้นมาคิดๆเบิ่งมันจังไดเนาะนี่เนาะเขาแก่ก็มาเต็มเฮือนเต็มซ่านแล้วสิมาหมางเอาเฮือน
ครับ
พ่อใหญ่ก็เลยว่าให้อยู่เฮือนแต่บ่ให้ดิน
ครับ
ว่าซั่นหูเมื่อขึ้นแล้วก็มาคิดเบิ่งว่าเขาสิมาเอาอีหลีบ่เอาเฮือนเฮือนลูกใช่ว่าคือมันจังไดมันสิมากรุงเทพอีหลีบ่วะ
ครับ
แล้วมันยังมันก็เอาเมียอยู่กรุงเทพพุ่นบักนี่หวยว่านี่
โอ้ครับครับครับ
พ่อใหญ่ก็คิดว่ามันสิตีเป็นเลขมันตีเป็นหยังแล้วพ่อใหญ่มาตีเป็นเลขจากจะม่วนผันเกี่ยวก้อนนั่นล่ะ
อันคุณพ่อเอาบ้านเลขที่ก่อนซะครับ
เลขที่ผู้พันนี่บ่โอ้เลขที่เฮือนนี่บ่
บ้านครับผม
มันเท่าใดล่ะมันหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งสองเจ็ดรอบ
หนึ่งเจ็ดสองหรือว่าหนึ่งสองเจ็ดจำบ่ค่อยได้บ่ครับ
สิว่าสองเจ็ดเนี่ยโอ้เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสองนี่แน่นอนล่ะ
โอ้บ้านเลขที่เจ็ดสองครับ
หนึ่งเจ็ดสอง
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสอง
เออ
ครับผม
มันก็ก็พ่อใหญ่ฝันเห็นไก่เห็นกาก็พ่อใหญ่สิตีเป็นเลขคิดว่าสิตีเป็นเลขสิตีเป็นสามกับเก้า
สามกับเก้าครับ
สามกับเก้า
ครับ
กับเด็กน้อยอยู่หันผู้หนึ่งก็สิสิตีเด็กน้อยนะอยู่กลางไหน
ครับ
เด็กน้อยนะอยู่กลางเลย
ครับ
บ้านห้างไก่อยู่ขอบสองห้างห้างสามอยู่น้ำพ่อใหญ่
ครับ ครับ
เด็กน้อยอยู่กลาง
ครับ
แล้วว่าหวดมันสิออกเก้าสามบ่คือห้าสามเนาะว่าเนี่ย
อืม
ห้างกับห้างไก่มันก็จะเป็นหาเป็นหยังมันสิออกห้าสามบ่
ห้าสามบ่ครับคุณพ่อ
ห้าสามสามห้าคือเก้าออกสามสามเก้านี่บ่พ่อใหญ่เนี่ยคิดแต่เท่านี้นะ
โอ้ ครับ
ก็เลยว่าให้ ลูกเพิ่นจะไปตลาดมื้ออื่นใบเพิ่นหามาให้จักใบเนี่ยสองใบเนี่ยหาสามเนี่ย
ห้าสามจากสองใบเนาะครับเนาะ
เออจักสามใบตัวสองใบเนี่ยบักคอปเตอร์นี่ดื้อดีได้เพิ่นเฮ็ดเป็นพิธีได้ลูก
ครับ ครับครับ ครับครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังร้านคุณตาเนาะครับเนาะร้านคุณพ่อสาลีครับบ่เป็นหยังครับเล็กน้อยครับ
เออ เออ
แน่เล็กน้อยครับผม
เออพูดไปเล่นน้ำเมเข้าไป เออเออ
ครับบ่เป็นหยังครับ ห้าสามบ่ครับคุณตา
ว่าหาที่เซฟเป็นหาสามนี่ล่ะ
ห้าสาม
เออ
กับเก้าสามเนาะครับเนาะ
หาสามกับเก้าสาม
ครับแล้วก็บ้านเลขที่
เลขที่ผู้เจ้าของเฮือนเพิ่นครับ หนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสองครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ หนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสองครับ แล้วก็เลขชุดเก่าก็ยังอยู่ตัวเก่าเนาะครับเนาะ
อยู่ตัวเก่านี่
ครับผม
ที่ไว้ตัวเก่า
ครับผมครับท่านผู้ชมเนาะ มีหยังเพิ่มเติมอีกอยู่บ่ครับคุณพ่อ
บ่ มันก็คิดว่ามันสิเท่านั้นแล้วเมื่อมันขึ้นก็
อืม
ก็บ่ค่อยได้ฝันดอกแต่ข้าฝันสองสามคืนมาก็บ่ค่อยฝันอยู่ซื่ออยู่
โอ้ครับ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  ครับขอบคุณในไลฟ์ครับคุณพ่อสาลีสวัสดีคร
เออ
ค่ะ
ับสวัสดีครับผม
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อสาลีหลายๆเนาะค่ะเนาะที่มีเรื่องราวความฝันมาเว้าให้ฟัง แล้วก็มีตัวเลขดีๆมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะกอยบ้านนาก็มาติดตามเรื่องราวความฝันไปฝากท่านผู้ชมกับเลขดีเลขเด็ดค่ะเดี๋ยวเฮาก็สิไปสรุปตัวเลขของพ่อสาลีให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะเนาะตัวเลขของพ่อสาลีนี่ก็ฝันเห็นอีแร้งค่ะ ฝันเห็นอีแร้งมาลักกินไก่พ่อสาลีก็ตีเป็นเลขให้เฮา ห้าสามห้าสามเก้าสามเก้าสามเนาะค่ะเนาะ ส่วนบ้านเลขที่ของพ่อสาลีนี่ก็คือ หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสองเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะประจำงวดวันที่สิบหก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้กอยบ้านนา Channel กะสิขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะแต่ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องกอยบ้านนา Channel นำแน่เด้อค่ะท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่งได้สามสิบล้านกันทุกคนเด้อค่ะท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ